สวัสดีจ้า ขอเปิดคลิปก่อน <laughs> เหมือนไม่ได้ทำ vlog มานานมาก ก็วันนี้นะคะ มาเก็บโปรเจกต์ Cosmos Anniversary two years แล้วนะคะทุกคน ก็อยู่กับพี่อะตอมแล้วก็นุ่นนะคะ ส่วนที่เหลือก็คือ ยังไม่เสด็จมานะคะ นี่มีพี่แพตตี้ด้วยนะคะ นี่ให้ดูสวยมาก แล้วคือรูปแต่ละคนก็คือแซ่บมากนะคะ นี่เป็นรูปในเพลงสองของเราก็คือเพลงเฉียวนะคะ ใช่ปะเพลงสองหรือเพลงหนึ่งเออ นี่ ต้องขอบคุณพี่พี่ยูนิมายมากเลยนะคะ คือรูปแซบถูกใจเวอร์ นี่ แล้วก็มีของเพื่อนๆอีก มีครบสิบเอ็ดคนเลยนะคะ
สองค่ะ
ตุกตุก สิบเอ็ดค่ะ
แพตตี้คอนมอนนะคะ
จ้า เออ นี่เต็มเลยนะคะทุกคน เออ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  ไหนพี่ซีนอยู่ไหนเอ่ย พี่ซีนไม่ตัวจริงอะตัวจริงๆอะพี่ซีนอยู่ไหน ยังไม่มาสักที เออเออขับรถมาแล้วอ่ะขอเข้าร่มก่อนแป๊บหนึ่งคือร้อนมากจริงๆนะคะ เออ
มาขอบคุณค่ะ
งงมาก อันนี้แดดประเทศไทยคือชีสู้มาก
ถ่ายใหม่อีกรอบนึง อ่ะแล้วตอมไปไหนแล้วอ่ะ
คอสมอสสองปีแล้วขอบคุณค่ะ Thank you เดี๋ยวไปเก็บโปรเจกต์ต่อไปที่ เอ็ม บี เค ยะ
ฝากด้วยนะคะฝากด้วยนะคะ ไปกินข้าวก่อนได้ไหมคะหิวจังเลย
ไปค่ะ
ไปพี่แทน
นี่ มารอแล้วมารอละ เก็บโปรเจกต์จอ เอ็ม บี เค ของ Cosmos นะคะ นี่ แต่น่าจะยังอีกไกลนะคะ ยังไม่มาเลย มามาอุ๊ยอุ๊ยมาจ้า มาจ้า มายัง มากี่โมง
รู้ รอ
อาจจะแบบอยู่ดีๆโผล่มาอะไรอย่างงี้ปะรอก่อนรอก่อนตกใจหมด ฉันเองอ๋อไม่ใช่ เออ อันนี้ อันนี้พี่อ้ำอันนี้พี่อึ้ง
พี่อึ้ง
พี่อึ้งทุกคนเรายืนถ่ายตรงนี้ได้ไหม เห็นไหม
เห็นอยู่
คือเอางี้นะ ยืนรอตรงนี้มา มาได้สิบห้าทีละ
ประมาณ ยี่สิบนาทีนะ
คือไม่ไม่รู้ว่ามันจะ วนมาเมื่อไหร่แต่ว่าอันเนี้ย อันนี้เห็นรอบสองละแต่ว่าคือของเรายังไม่เห็นเลยอะไม่รู้ว่าแบบ
อาจจะเพิ่งไปตอนเรากำลังออกมา
สรุปตอนที่เราอยู่ตรงเนี้ย คือมาแต่พอเราไปยืนตากแดดแล้วไม่มาสักที ทำไมสวยมาก โอ้โห ว้าว ขอบคุณค่ะ Thank you so much ขอบคุณค่ะ
เย้ เอ้ย
เอ้ยเอ้ย
ยัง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 
เฮ้ย
กดแล้วกดแล้ว
เอ้ยโอ้ เกือบโดนเสยแล้ว
เป็นรถ
ทุกคนเมื่อกี้คือแบบว่าคอนเทนต์มาก ไปเว่นอีเลเว่นมาแล้วแบบว่าพอจ่ายตังค์ใช่ปะแล้วแบบพี่พนักงานเขาก็บอกว่า sixty-one baht
สี่หนึ่งพันบาทแล้วฉันกับพี่เดบี้ก็เลยแบบ
คือการกันอยู่เงี้ย แล้วแล้วเขาก็ไม่ถาม feel แบบว่าคือเว่นอะมันต้องมีแบบว่า มี all member ไหมคะอะไรอย่างเงี้ยนี่แบบว่า thank you <laughs> เออไม่อยากแบบว่าอ๋อขอบคุณค่ะอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่าแบบตลกมาก <laughs> คือหน้าเราดูเป็นคนต่างชาติขนาดนั้นเลยเหรอทุกคนนุ่นเป็นคนจีนปะแล้วเราเป็นคนอะไรอะเราเป็นคนประเทศอะไรอะ <laughs> เดี๋ยวเราเก็บโปรเจกต์กันเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ ขอบคุณทุกคนมากที่ทำโปรเจกต์ดีๆให้พวกเรา Cosmos นะคะ เป็น Cosmos Anniversary two years นะคะ ต้องขอบคุณมาก ๆ เลย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ Thank you so much guys for doing the Cosmos project for us and thank you. Bye bye.